ไม่พื้อเจ้ายกยกเจ้ายกเองไม่พื้อคนอื่นก็ลำบากเหมือนกัน ช้าช้าเจ้าช้าช้าไม่ต้องแคบ ช้าช้าตึงตึงเดินเดินมาขึ้นรถไฟนี่ครับ
ฮะ
เบี้ยงเบี้ยงมาขึ้นรถไฟซ้ายเบี้ยงมาขึ้นรถไฟซ้ายอ่า ครับพันนี้ชัวร์ว่าเออ ต้องพันนี้แหละเอนดูโรครับ
เนี่ยมาก้อนไปไปตับก้อนไปทางนี้ ทางทางหลังนี่นี่เยอะเว้ย
<laughs> เวลามันมัดมันกี่ปันนั้นเลยเจ้า ว่าเวลามันมัดแรงมันปันนั้นเลย
เดี๋ยวนะนั่น เดี๋ยวเราโห